รถจอดตากแดดบ่อยไม่ควรติดฟิล์มใสกันรอยรอบคันเพราะอะไรคะ
จริงๆก็พูดไปแล้วเนาะว่าบ้านเรามันร้อนที่เป็นห่วงอันดับแรกเลยก็คือว่าเราเอาการเคลมอายุการใช้งานฟิล์มจากต่างประเทศมาใช้บ้านเราไม่ได้ เพราะว่าบ้านเรามันร้อน โดยเฉพาะคนที่ใช้รถสีเข้มแล้วจอดตากแดดบ่อยๆด้วยเนี่ยยิ่งมีความเสี่ยงในเรื่องการติดฟิล์มระยะยาวๆด้วยเช่นกัน เราอาจจะเห็นรีวิวสมัยก่อนที่มาลอกฟิล์มตอนเนี้ยที่ติดไป 4-5 ปีที่แล้วนะที่กระแสการติดฟิล์มใสกันรอยยังไม่บูมด้วยซ้ำไปแล้วมาลอกช่วงนั้นแล้วมีปัญหาเนี่ยปี 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยกระแสการติดฟิล์มใสกันรอยเนี่ยบูมมาก แต่ที่น่าเป็นห่วงก็คือว่าความเข้าใจในการใช้ฟิล์มใสกันรอยเนี่ยอาจจะยังไม่ทั่วถึงนะคิดง่ายๆนะ TPU ก็ Thermoplastic Polyurethane คือพลาสติกนั่นแหละ สมมติเราพลาสติกแดดบ้านเรา 12 องศา ไปวางตากแดดทุกวันทุกวันสักปีหนึ่งนึกภาพตามกันออกไหมจะเกิดอะไรขึ้นพลาสติกก็จะกรอบไปเลยใช่ไหมครับ แล้วอย่าลืมนะด้านล่างเขาได้เป็นกาวด้วยนะที่มันติดบนสีรถเรา เราก็เลยเห็นรีวิวแบบนี้ไงครับลอกฟิล์มออกมาแล้วไม่เป็นแผ่นเลยเป็นชิ้นเล็กๆชิ้นเล็กๆบางทีก็ทิ้งกาวมากจนเกินไปบางทีกาวดีๆเนี่ยแต่ใช้งานผิดวิธีเนี่ยก็ทิ้งกาวบนสีรถได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ารถสีเข้มจอดตากแดดบ่อยๆเนี่ยปัญหาที่จะตามมาเลยก็คือว่า 1. ดูดมลภาวะเร็วฟิล์มจะมีความขุ่นความหมองได้เร็วกว่าปกติและการลงทุนที่เราติดฟิล์มไปหลายตังค์เนี่ยครับแล้วมันไม่สามารถใช้งานได้นานจริงๆเนี่ยคำถามคือมันจะคุ้มหรือเปล่า2เนี่ยก็คือความเงาเนี่ยสั้นลงมากเงาช่วงแรกๆแล้วต่อไปอีกสักระยะหนึ่งผ่านไปเนี่ยความเงาเนี่ยขุ่นลงอย่างรวดเร็วแบบเนี้ยมันจะคุ้มในการลงทุนหรือไม่อย่าลืมนะตอนนี้เพิ่งติดกันยังไม่ค่อยรู้หรอกแต่ผ่านไปอีกปี2ปีเนี่ยจะเห็นผลลัพธ์แบบนี้เพราะฉะนั้นไม่ต้องรอถึงตอนนั้นดีกว่าเลือกโปรแกรมให้มันเหมาะสมกับเราดีกว่าผมว่าคนที่จอดตากแดดบ่อยๆเนี่ยต้องยอมรับก่อนว่าเราใช้งานหนักกว่าคนอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ย วิธีการก็คือเลือกโปรแกรมเป็นเนี่ยเคลือบแก้วก็ได้นะเพราะว่ามันสามารถฟื้นฟูให้กลับมาเงาเหมือนเดิมได้แต่ถ้าจะช่วยกันอีกแรงหนึ่งก็ดีก็คือใช้กลุ่มพวกสเปรย์อะไรต่างๆบำรุงเขาระหว่างล้างก็ดีเหมือนเราเพิ่มความชุ่มชื้นให้เขาเนาะตัวสีรถเราก็จะได้คงความเงาได้ยาวนาน